การผันคำกริยา pronominal ในกาล passé composé มีหลักการดังนี้ ก่อนอื่นเรามาดูที่โครงสร้างก่อนนะคะ โครงสร้างคือ sujet ตามด้วย pronom réfléchi ตามด้วย auxiliaire être ตามด้วย participe passé อย่างเช่น Je me suis réveillé. Tu t'es réveillé. Il s'est réveillé. Elle s'est réveillée. Nous nous sommes réveillés. Vous vous êtes réveillés. Ils se sont réveillés. Elles se sont réveillées. สังเกตนะคะว่า auxiliaire être เราจะใช้เสมอในการผันคำกริยาในกาล passé composé นะคะ และ participe passé อย่างในตัวอย่างคือ réveillé ต้องสอดคล้องหรือ accord กับเพศและจำนวนของประธาน อย่าลืมนะคะ อันนี้เป็นจุดสำคัญในการผันคำกริยา pronominal ค่ะ ตัวอย่างกริยา pronominal อันแรกนะคะ se réveiller ตื่นนอน Hier, je me suis réveillé à sept heures. เมื่อวานฉันตื่นนอนเจ็ดโมงเช้า Ils se sont réveillés très tôt. พวกเขาตื่นเช้ามาก อันต่อมาตัวอย่าง se laver ก็คือการล้างหรืออาบน้ำนะคะ Elle s'est lavée rapidement. เธออาบน้ำอย่างรวดเร็ว Nous nous sommes lavés après le sport. พวกเราอาบน้ำหลังจากเล่นกีฬา อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ se coucher ที่แปลว่าเข้านอน Je me suis couché tard hier soir. เมื่อวานฉันเข้านอนดึก Elles se sont couchées à minuit. พวกเธอเข้านอนตอนเที่ยงคืน ค่ะยังไงพี่ตีจะให้ตัวอย่างไว้นะคะในคอมเมนต์ค่ะ